สวัสดีครับมาพบกับ รายการ เซียนครับครับผมนะครับ วันนี้ผมจะมา แกะการ์ตูนมือสองเป็นเกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์นะครับ นี่ครับ ราคา สี่ร้อย ราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับเป็นมาสค์ไรเดอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะครับ เห็นดาบแล้วก็คงจะรู้ว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์อะไรนะครับเนี่ยดาบอย่างเงี้ย มาสค์ไรเดอร์อะไรใช้ดาบอย่างนี้ หานะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็น่าจะรู้เป็นมาสค์ไรเดอร์อะไร เห็นไหมเป็นขังคาวมาสค์ไรเดอร์อะไรนะที่เป็นขังคาว มาสค์ไรเดอร์นะที่เป็นขังคาวท่านผู้ชมมาสค์ไรเดอร์อะไร อย่าแกะช้าๆนะ มาสค์ไรเดอร์คิบะนะครับนี่ ดูมาสค์ไรเดอร์คิบะนะครับ สวยมากเลยนะดูดีๆนะครับ งานแท้ของแท้นะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์คิบะนะครับนี่คือด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับดูก็คุม ดูตรงนี้สวยมากนะตรงเนี้ยงาบตรงนี้สวยมาก เป็นผ้าจอที่สลักผ้าพอดีนะครับ แล้วเราก็จะมา ดาบนะครับเราจะใส่ ดาบน่าจะใส่อย่างนี้นะ นี่กำลังถือดาบเลยนะ มาสค์ไรเดอร์คิบะ ถือดาบนะครับ มีฐานแล้วก็จะมาประกอบเลยนี่ อันนี้ประกอบง่ายนะครับ มาสค์ไรเดอร์คิบะ คนแปลงร่างคือ คุเรไน คุเรไนนะคุเรไนวัตารุ เป็นคนที่แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์คิบะนะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์เกี่ยวกับอนาคตกับปัจจุบันนะครับ ต่อสู้กับแฟรงไกอานะครับ เรื่องนี้มันมากนะครับ ต้องไปหาดูใน เพจหรือไม่ก็ใน Facebook หรือไม่ก็ใน YouTube นะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์ที่มันมาก เกี่ยวกับเรื่องอนาคตนะครับ ตอนจบพลิกมากนะครับ ครับ นี่ครับมาสค์ไรเดอร์คิบะ สวยมากเลยนะเนี่ย สไปเราก็ นี่เป็นไพ่มาสค์ไรเดอร์นะครับ ดูนะ มาสค์ไรเดอร์ Zero One นะครับ มาสค์ไรเดอร์วาคิดี้ มาสค์ไรเดอร์วาเคน เรื่องนี้ก็มันนะครับ มาสค์ไรเดอร์ Zero One นะครับ เราจะแกะกล่องนี้ครับมาสค์ไรเดอร์ Zero One นี่เป็นไพ่ครับ A X I อันนี้อะไรวะ จำไม่ได้ เราจะมาแกะนี้ก่อนนะครับ สี่ เราจะเริ่มแกะนี้ก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นคนไทยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แล้วก็มาฉีกให้ดูนะครับ นี่ อ๋อ เป็น A ถึง Z นะครับเนี่ย ภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ออก ก็มาใส่กล่องนะครับ นี้หนึ่ง สอง อันนี้ สาม เราจะเริ่มแกะวาเคนนะครับ ก็จะมีวาเคนนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวแรกก็จะเป็นวาเคน นี่วาเคนร่างถือปืน ใครวะเนี่ย ไม่รู้เว้ย นี่มาสค์ไรเดอร์ Zero One ร่างอะไรก็ไม่รู้ สัตว์ประหลาด วาเคนนะครับ อันนี้อะไรวะ จะเป็นมาสค์ไรเดอร์สกอร์เปียน ซีโร่วัน วอลคิลี่ พระเอก จิน วอลคิลี่ มาสค์ไรเดอร์ซีโร่วัน ซีโร่วัน วอลคิลี่ ซีโร่วัน ประหลาดซีโร่วัน ซีโร่วัน วัน ตัว เอ ตัวท้ายนะครับ น่าจะเป็นเกมบอกใบ้นะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอ่านไม่ออกไง อันนี้ก็น่าจะเป็นภาษา ญี่ปุ่น เหมือนกัน ใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ หาซื้อแบบนี้ไปได้นะครับ น่าจะเป็นเกมบอกใบ้แล้วเนี่ย เดาไม่ผิดน่าจะใช่เลยเนี่ย โอ้ ให้ดูไหมอันนี้ก็คือ Zero One อันนี้ก็คือ อิซุ วอลเคน ก็วอลเคนอีกตัวหนึ่ง Zero One Zero One ซีวันร่างกระโดดคิก แล้วก็มันไรเดอร์จิน มันไรเดอร์ซีมันไรเดอร์เวอร์คิลี่กับวอลเคน อันนี้ก็มันไรเดอร์จิน ซีโร่วัน วอลเคน วอลคิลี่ วอลเคน อันนี้ ที่เราให้ดูเมื่อกี้ อันนี้ถ้ามีคน ดูครบคลิปนี้ ถึง สามพัน คลิป เราก็จะแจกอันนี้หนึ่งรางวัลนะครับ เป็นไพ่มาสค์ไรเดอร์ Zero One นะครับ ของแท้ ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้กล่องนี้ราคา หนึ่งพันสี่สิบห้า บาทนะครับ แค่เพื่อนๆบอกว่าชอบคลิปของเราคลิปไหน มากที่สุด เราจะเรียกหนึ่ง หนึ่งรางวัลนะครับ แล้วค่าใช้อันนี้ไป เป็นไพ่มาสค์ไรเดอร์ Zero One นะครับ ชอบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดสิ่งดีจากช่องเรา เราจะนำเสนอสิ่งดีๆต่อจากคุณให้คุณ มา ชอบคลิปเรา พยายามทำแบบปรุงคลิปใหม่ๆของเราอยู่สม่ำเสมอนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคุณจะติดตามช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ